สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม ลุงโด้กับป้าเอ้เจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้เฮามาตี้เดิมแหมแล้วเจ้า อุ๊ย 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 มาแล้ว ตั๋วแรกเจ้า อุ๊ย ก่ำลังเปิดคลิปเจ้า นี่ มาแล้ว ตั๋วแรกเจ้า นี่ หน้าลานเนินนุ่มเหมือนเดิมนะเจ้า นี่เนาะ นี่ พอดีได้ช็อตเด็ดหื้อคุณผู้ชมดูเลย กลืนก่อคะลุง โอเค เดี๋ยวป้าเอ้จ้วยลุงปลดป๋าก่อนนะเจ้า ว่าแล้ว มันดึงดึงดึงอยู่ตั้งโดนแล้วนะ ปลากระทิงตั๋วตี้สองเจ้า มาแล้วเจ้า คุณผู้ชม ฮะ
สอง
ตั๋วตี้สอง
ปลาบู่
ป๋าบู่เจ้า ตั๋วมอกป๊อกเนี่ยนะเจ้า เดี๋ยวเอาใส่ถังไว้ก่อนเนาะ วันนี้เฮามีถังใส่ป๋ามา เดี๋ยวถ้าอย่างใดถ้ามันบ่ต๋ายเฮาอาจจะป่อยนะเจ้า คุณผู้ชมเจ้า เฮานั่งตกป๋าตรงนี้ ขึ้นไป นี่เจ้า สองคนงมอยู่หั้นนะเจ้า ลงมาหั้นแล้วเจ้า บ่สนว่าเฮาตกป๋าเลยนะเจ้า งมลงมาแล้วเจ้า ถ้าจะบ่ได้แล้วเจ้าป๋า นั่นเจ้า อยู่ในน้ำจ๋ำปำจ๋ำปำมาหั้นแล้วเจ้า เบ็ดเฮาอยู่นี่นะเจ้า นี่ ใก้เฮามาหั้นแล้ว ถ้าจะบ่ได้ละเจ้าป๋าเนาะ บ่สนเลยนะเจ้าว่าเฮานั่งตกอยู่เนาะ แต่เฮาก็จะอยู่บ่เมินนะเจ้าคุณผู้ชม เพราะว่าลุงโด้ต้องไปขึ้นเวรดึกเจ้า ต๋อนนี้ทุ่มกึ่ง เฮาจะอยู่เถิงประมาณ 2 ทุ่มนะเจ้า ต๋อนนี้เฮาได้ป๋าสามตั๋วเนาะลุงเนาะ ป๋ากระทิงสอง ป๋าบู่นึ่งนะเจ้า วันนี้น้ำแห้งตวยเจ้าคุณผู้ชม น้ำแห้งขนาดเลย ตั้งแต่เฮาขับรถมาเฮาก็หันว่า เปิ้นตอดแหงมป๋าใส่แหน่งนะเจ้า ลากแหน่ง ตั้งแต่เฮามาแล้วเนาะ มันก็บ่แปลกตี้เปิ้นจะมาใส่แหน่ง จะมางมป๋านะเจ้า เพราะน้ำมันแห้งเจ้า แห้งขนาดเลยนะเจ้า แห้งลงไปเยอะมาก ลงไปลึกลุ่มนู้นเลยเจ้า กู้เตื้อต๋อนตี้เฮามาวันนั้นตี้เฮานั่งตรงนี้นะเจ้า น้ำมันจะอยู่ตรงดำๆ นี่เนาะ แล้วเฮามาแหมวันนึ่งมันก็จะคือตี้สีน้ำตาลเข้มหน้อยตรงนี้นะเจ้า แต่วันนี้มันลงไปแหมเนาะ ลงไปเยอะกว่าเดิมแหมเจ้า โอเค เดี๋ยวเฮาจะมาจ่อมแหมสักกำนะลุงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเฮาก็จะปิ๊กแล้วเจ้า เดี๋ยวมาดูกั๋นต่อนะเจ้าคุณผู้ชม นั้นเปิ้นก็เซาะว่าหากิ๋นเนาะ ก็ป่อยเปิ้นเซาะไปเจ้า ต่างคนต่างเซาะนะเจ้า เปิ้นขึ้นไปตังบนปู๊นเจ้า บ่ลงมาตังเฮานะเจ้า คุณผู้ชมเจ้า ฝนตกแล้วเจ้า <laughs> นั่นเจ้า ดูในน้ำนะเจ้า ฝนตก โอเค วันนี้ถ้าจะได้ป๋าแค่นี้นะลุงเนาะ วันนี้ถ้าจะได้ลาคุณผู้ชมก่อนนะเจ้า ต๋อนนี้ก็ยังบ่เถิง 2 ทุ่มนะเจ้า ทุ่มกึ่ง กี่โมงคะลุง
ทุ่มกึ่งครับ
ทุ่มกึ่งเจ้า ฝนมันตกแล้วเนาะ ไว้มีโอกาสมาถ่ายหื้อคุณผู้ชมดูใหม่นะเจ้า วันนี้ลุงโด้กับป้าเอ้ขอตั๋วลาก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม